เรียนท่านอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูก็จะมานำเสนอสื่อมะเฟืองเฟื่องปัญญานะคะ ซึ่งคอนเซปต์ของสื่อนะคะที่หนูตั้งชื่อว่าสื่อมะเฟืองเฟื่องปัญญานะคะ ก็เพราะว่า สื่อของหนูเนี่ยเป็นหนังสือมะเฟืองนะคะ ที่จะสอนในทักษะการอ่าน การเขียน การฟัง แล้วก็การดูนะคะ เฟื่องปัญญาเนี่ยหนูดัดมาจากเฟื่องฟูค่ะ ก็คือความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็เหมือนกับว่าความเจริญรุ่งเรืองทางปัญญาค่ะ ค่ะสำหรับภายในกล่องนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยชุดหนังสือมะเฟือง 4 ชุดนะคะอ่ะชุดแรกจะเป็นการอ่านอักษรนำนะคะ ซึ่งภายในเล่มก็จะประกอบด้วยอักษรนำอักษรสูง ตัวอย่างคำอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะมีตัวอย่างคำนะคะ แต่ละชนิดนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ เล่มที่ 2 การพูดแสดงความรู้ความเข้าใจนะคะ ก็จะมีการพูดประเภทของการพูด การพูดแสดงความรู้ความเข้าใจ หลักการพูดแสดงความรู้ความเข้าใจนะคะ แล้วก็พูดแสดงความคิดเห็นจากคำพูดของบุคคลในภาพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ จะเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกทักษะการพูดนะคะ ต่อมาค่ะ เล่มที่ 3 มารยาทในการฟังค่ะ มารยาทในการฟังก็จะประกอบไปด้วยการฟัง จุดประสงค์ของการฟัง แล้วก็มารยาทในการฟังค่ะ แล้วก็จะประกอบไปด้วย ลักษณะของผู้ฟังที่ดีค่ะ ต่อมาค่ะ เล่มสุดท้ายนะคะ จะเป็นเรื่องการเขียนค่ะ การเขียนหนูใช้การเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์นะคะ ภายในเล่มก็จะมีการเขียน ผู้เขียน ลักษณะของผู้เขียนนะคะ แล้วก็จะมีการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะโครงสร้างการเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์ค่ะ แล้วก็จะเป็นหลักการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ องค์ประกอบของการเขียนรูปแบบการเขียนค่ะ แล้วก็จะเป็นขั้นตอนของการเขียนปิดท้ายนะคะ ซึ่งภายในสื่อนะคะก็จะมีวิธีการใช้สื่อนะคะทั้ง 4 ชุดค่ะ แล้วก็จะประกอบไปด้วย QR code นะคะ เนื้อหาเพื่อที่จะให้นักเรียนหรือว่าคุณครูเนี่ยสแกนเพื่อที่จะศึกษาใบความรู้ต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ในนี้เลยค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอสมุดมะเฟืองเฟื่องปัญญาของหนูนะคะ สำหรับวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ